เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมนะครับวันนี้เรามาอยู่ในช่องช่องหนึ่งครับ เป็นชื่อช่องว่า RENAME GAMER นะครับก็เป็นช่องของพี่เขานะครับ ก็ ช่องนี้นะครับก็รับทำ skin 4D นะครับก็ใครที่สนใจก็ อย่าลืม ไปติดต่อพี่เขาได้นะขั้นแรกนะเรามาแล้วก็กดติดตามแล้วก็กดลูกกระดิ่งนะครับ กดเปิดตรงนี้ก็ได้นะครับโอเคนะ ก็ แอปนะครับโอเคนะฮะก็ช่องพี่เขาก็ มีแก๊งอยู่นะครับ นี่ครับแก๊งพี่เขาก็17คนนะครับ นะครับ โอเคนะฮะก็เกี่ยวกับก็เป็น อ่านให้ฟังเลยนะฮะโอเคนะฮะโอเคนะครับอยู่ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาพบกับกระผม RENAME GAMER Channel นี้ ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากหรอกนะครับ เป็น Channel ที่น่าจะ นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเกม Minecraft นะครับ ชื่อเล่น ของผมคือเนมนะครับ เกมส่วนใหญ่ที่เล่น Minecraft เกมอื่นๆที่ยังไม่ได้เล่นเวลาอัพคลิปแล้วแต่อารมณ์ว่างตอนไหนลงคลิปตอนนั้นคู่หูนะแคสเกม ของ RENAME ไม่มีนะฮะก็ จุดเป้าหมายของพี่เขาก็มีประมาณสัก 1,000 Subscribe นะครับตอนนี้เขาก็บรรลุเป็น200 300แล้วนี่หว่าโอเคครับ ก็มีเยอะครับนี่ครับ ก็มีตั้งแต่ เฟซนะครับแล้วก็ แก๊งโคโลเอ็กนะครับแล้วก็ Google นะครับ โอเคนะฮะ ก็ ทำไมผมถึงรู้ได้ว่าพี่เขาเราทำ skin C นะครับ เราจะมาบอกกันเลยนะครับว่าตรูนั้นได้ไปรู้มาจากไหนนะครับ ก็มีคลิปคลิปหนึ่งนะฮะที่พี่เขาได้บอกไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิป อะไรดี อะไรดีวะ เดี๋ยวนะครับ ดูคลิปประกาศผลผู้โชคดี300 Subscribe ดีกว่านะครับ โอเคนะฮะมันอาจจะแหลกนิดนึงนะครับขออภัย มานะครับ อันนี้ก็เป็น intro แก๊งนะครับโคโลเอ็กนะครับสีเหลืองออกส้มนะครับ โย เพลงยังว่า RENAME นะครับเพลงยังว่า RENAME
ก็ต้องขอ
นี่คือเสียงพี่เขานะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
ก็ โคตรใช้ได้ครับ
วันนี้กับผมรีเกมเมอร์ วันนี้ผมก็จะมาประกาศผลกิจกรรมครบรอบ 300
ก็มีเสียงกรอกแกรกนะเจ็บคอนะครับ
กิจกรรมนี้ก็
โอเคนะเดี๋ยวเราจะกดไลค์ให้นะครับสำหรับ1ไลค์จากผมนะครับก็คอมเมนต์ล้นหลามครับโอ้โห
อะไร ก็จะมีรายชื่อผู้โชคดี
ผมว่าไม่ถึงนะ
เล่น
นี่ครับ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 
เป็นหมวดหมู่ 15 คน คนแรกเลย
ดูให้จบเลยครับเผื่ออาจจะมีผมนะครับ
ไม่ใช่
โอ้โหครับคอมเมนต์ล้นหลามนะก็แอปนี้ที่ใช้ก็น่าจะเป็น
การที่
อะไรนะ อะไรวะ อะไร รีดอมอะไรสักอย่างเนี่ยครับ ถ้าผมจำได้ผมมีเว็บอยู่นะ ครับก็คลิปสนับสนุนแก๊งโคโลเอ็กก็17คนนะครับ
นี่ถูกต้อง
เยอะโคตรนะครับ ต้องการติดต่อ
โอ้
นี่ครับก็สามารถไปติดต่อไล่พี่เขาได้นะครับ อันนี้ก็เป็น music น่าจะเป็น อะไรนะที่เขาเรียกว่าเพลง intro นะครับใช่ จะเป็นเพลง intro ของพี่เขานะครับนี่เพลงประกอบนะครับ นี่คือเพลงเลยตรูกดผิด โอเคนะเรากดผิดนะครับขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าช่องต่อเลยนะครับโอเคนะคือ ก็ทำไมถึงโปรโมทครับก็พี่เขามีคลิปนี้นะฮะมาดูครับ เราออกแป๊บนะฮะก็นี่ครับช่องนี้เลยนะครับ มาครับก็ ให้กดตรงนี้นะแล้วก็ กดตรงนี้นะครับแล้วพอเราดูวิดีโอคุณจะเจอแทนนี่ครับ นะครับ ก็ผมเห็นปุ๊บผมอยากได้ครับผมชอบ skin สีก่อนนะครับประกาศรับทำ skin 4D นะครับคือขั้นแรกฮะคุณต้องโปรโมทที่ในเขานะครับ RENAME GAMER ครับ นี่ครับคือ ถ้าโปรโมท3นาทีก็จะได้ skin 4D 3ตัวนะครับ คือตรูไม่โปรโมท3นาทีโปรโมท5นาทีนะครับนี่ครับ นี่ครับ5ตัวครับผมจะเอา5ตัวนะฮะ ก็อีกประมาณไม่กี่นะดูคลิปไปเถอะ เดี๋ยวกดไลค์ให้ด้วยโอเค ก็คนนี้ก็ช่องนี้ก็โปรโมทให้แล้วครับนี่ครับตรงนี้ครับโอเคนะครับ โอเคนะก็สำหรับนี้ก็ขอบาย